สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชด.ออกอากาศทาง FM 105 ตชด.จังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนาธิการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 22 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญในผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เสียงชายแดนตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจนำเรื่องราวข่าวดีมีสาระมาฝากตอนพี่น้องเอาอีกเช่นเคย 5 ช่วงรายการภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษไปดูเทศกาลและก็ประเพณี เทศกาลดอกลำดวนบานและก็ประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไร 2 เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่ามีข้อคิดมาฝากเช่นเคยตระเวนข่าวชาวตชด.วันนี้มีบทความที่น่าสนใจ 4 ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งไปทุกภาคเลยนะครับทั่วไทยและก็ช่วงที่5เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจ แล้วก็ Facebook กลุ่ม ศูนย์ข่าวชาวตชด. Facebook กลุ่มศูนย์ข่าวชาวตชด.ฝากไว้ด้วยนะครับมารับข้อมูลใหม่ๆได้ทุกวัน ที่นี่เสียงชายแดนแฟนเพจครับผม ไปที่ ภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมไปในจังหวัดศรีสะเกษ ในศรีสะเกษนี้ในช่วงเดือนมีนาคมของแต่ละปีเนี่ย เดือนนี้แหละนะครับดอกลำดวนซึ่งเป็นพันไม้มงคลพระราชทานแล้วก็เป็นต้นไม้ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ที่ขึ้นอยู่ตามธรรมชาติโดยทั่วไป ในจังหวัดศรีสะเกษมีเยอะเลย และโดยเฉพาะในสวนสมเด็จพระศรีนครินทรา สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดศรีสะเกษ อันเป็นสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์แห่งประเทศไทยที่มีต้นลำดวนมากกว่า 50,000 ต้น ช่วงเดือนมีนานี่แหละครับในระยะนี้แหละ ได้ออกดอกสะพรั่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั้งเมืองเลยครับ เปรียบเสมือนเมืองในเทพนิยายเลยในช่วงนี้ถ้าใครจะไปจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อย่าลืมนะครับมีนาเมษา แวะไป รับ กลิ่นหอมอันอบอวลจากต้นดอกลำดวน ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อีกแห่งหนึ่งก็คือ จังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกับมูลนิธิ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและก็ส่วนราชการทุกหน่วยงานในจังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้กำหนดจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ที่บริเวณสวนสมเด็จ ในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีเช่นกัน อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ จากนี้ไปศรีสะเกษก็จะ ได้จัดงานแล้วนะครับ ในระหว่างที่จัดงานผมเคยไปนะครับ เดินเข้าไปเนี่ยโอ้โห <laughs> หอมดอกลำดวนนะครับหอมอบเอาขนาดนี้ <laughs> ว่าเป็นหอมธรรมดานะเพราะว่าเป็นป่าบักใหญ่เป็นดงใหญ่ครับโยฮัน ความโดดเด่นของเทศกาลก็คือการแสดงแสงสีเสียงประกอบชุดสีพฤกษเทสวนนะครับซึ่งเป็นการแสดงที่ย้อนยุคบอกเล่าตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษ หรือเมืองศรีนครลำดวนนั่นเอง เป็นการแสดงละครกลางแจ้งที่สมบูรณ์แบบ ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยประกอบไปด้วยนักแสดงจำนวนมากกว่า 1,000 คนและก็ชุดการแสดงหลายรายการโดยเฉพาะรำศรีพฤกษ์เทสวน ซึ่งเป็นการแสดงนาฏศิลป์ที่ได้รับการยอมรับ ออกแบบโดยกรมศิลป์นะ นอกจากนั้นก็ยังมีการแสดงดนตรี การฟ้อนรำ ศิลปะพื้นบ้านของชนสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ สี่เผ่ามีที่ไหนบ้างนะครับก็มีเผ่าลาวเผ่ากุยเผ่าเยอและก็เผ่าเขมร ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษ และระหว่างชมการแสดงนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสธรรมชาติอาหารพื้นเมืองบรรยากาศที่รับประทานอาหารแบบพาข้าวแลงกินข้าวแลงน้ำกัน หรือการรับประทานอาหารมื้อค่ำท่ามกลางกลิ่นหอมอบอวลของดอกลำดวนนั่นเองถ้าใครจะไปในปีนี้ ก็เตรียมตัวแต่เนิ่นๆนะครับหาข้อมูลไว้นะครับผมไปเมื่อหลายปีก่อนนะภาพยังจดจำอยู่เลย และก็การแสดงเนี่ยโอ้โหผมชอบมากเลยนะครับท่าฟ้อนท่ารำต่างๆเหมือนไปแกะมาจากข้างโบสถ์ <laughs> ข้าง ปางกู่อะไรทำนองนี้นะครับ ภาพนาฏศิลป์ต่างๆรำเหมือนกันเลยนางอัปสรานางอะไรเป็นอย่างไรนะครับแหม ผมอยากจะให้ท่านเข้าไปชมเองนะครับส่วนผมนี่ประทับใจแล้วล่ะ ที่สำคัญก็คือเราได้ไป ซื้อข้าวซื้อของนะครับหรือจะไปนั่งกินข้าวแลงที่นั่นก็ได้นะครับพี่น้องชาวศรีเกษยินดีต้อนรับขอบคุณครับ มาถึงช่วงข้อคิดวันนี้รายการเสียงชายแดนนำมาฝากทุกท่านทุกคนให้มีพลังสู้ในการ สู้งานนะครับสู้กับชีวิตสู้กับคนรอบข้าง สู้กับสิ่งแวดล้อมที่ประเดประดังเข้ามาอยู่ในขณะนี้แม้กระทั่งสู้กับ เรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บ โควิดด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ เพราะการทำงานก็คือชีวิตชีวิตคืองาน มีเงินมีงานบันดาลสุขนั่นเอง การทำงานอย่างมีความสุขเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมันจะส่งผลให้งานของเราออกมาดีด้วยถ้าทำงานแบบเครียดๆยังไงก็ออกมาไม่ดี แต่บางครั้งการคิดบวกให้ได้ตลอดเวลามันก็เป็นการยากนะ ดังนั้นครับเราจึงต้องรู้จักเรียนรู้วิธีที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เพื่อการทำงานอย่างมืออาชีพมันจะมากขึ้น โดยมีเคล็ดลับในการทำงาน ง่ายๆนะครับ ข้อ1ก็คือการยิ้ม ยิ้มและก็พูดแต่เรื่องที่ดีๆ การยิ้มที่ออกมาจากใจจะส่งสัญญาณไปยังสมองของเรา ไปยังโหมดความคิดบวก และก็ทัศนคติเชิงบวก สามารถทำได้ด้วยการพูดในทางที่ดี เราก็พูดคุยกันนี่แหละครับ ธรรมดานี่แหละ แต่พูดในทางที่ดี การมองเห็นด้านดีในสิ่งต่างๆ แล้วก็เห็นคุณค่าของบุคคลรอบกาย ก็ยกย่องชมเชยส่งเสริมกันไปนะครับ จะทำให้เรามีความสุขได้ทุกเวลาในขณะทำงาน ก็คือการยิ้มนะฮะ ยิ้มแล้วก็พูดแต่เรื่องดีๆนั่นเอง รอยยิ้มจะทำให้เราดูมีความสุข แล้วก็ทำให้คนอื่นที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยสบายใจ ในเวลาที่อยู่ร่วมกับเรานะครับ ข้อ2ก็คือสร้างสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมงาน เป็นไงบ้างครับเพื่อนร่วมงานของเรา เราอยู่บ้านอยู่เรือนก็เพื่อนร่วมครอบครัวพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลาน บริวารทั้งหลาย เราก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมอนมาไปทะเลาะกัน <laughs> มอนมาไปแต่พิษกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนสนิทในที่ทำงานหรือรู้รายละเอียดของเราทุกเรื่อง แต่อย่างไรก็ตามครับ การมีสัมพันธ์มิตรสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ตั้งแต่ระดับหัวหน้า และก็คนอื่นๆอยู่ในองค์กร ย่อมทำให้บรรยากาศในการทำงานมันดี มันเป็นมิตร จงจำไว้ว่าทุกสัปดาห์เราต้องเจอกับเพื่อนร่วมงาน อย่างน้อยๆนะครับ วันละ8ชั่วโมงอยู่แล้ว หรือ <laughs> มากกว่านั้นนะครับ คนที่บ้านนะกลับบ้านกินข้าวทานข้าวเรียบร้อยอาบน้ำพักผ่อนนอน ไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ว่าเราอยู่ที่ทำงานนี้มีเวลามากกว่า ดังนั้นแล้ว จงรักษามิตรภาพในที่ทำงานเอาไว้ เพื่อ ให้ชีวิตของเราสะดวกสบายและก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นเมื่อทำงานนะครับ ข้อที่2ก็คือสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานเอาไว้นะครับ ไม่มีใครที่จะมีชีวิตอันเป็นสุขได้ในขณะที่เอาแต่คิดถึงเรื่องแย่ๆ มาถึงข้อ3ในการทำงานวันนี้นะครับ ก็คือตกแต่งโต๊ะทำงานของเรา ตกแต่งที่ทำงานตกแต่งบ้านนะครับ หามุมสวยๆ หามุมที่เรานั่งแล้วสบายใจ หา โต๊ะหาเก้าอี้ หาม้านั่งนะครับ หาตะแคร่นะ ไปนั่งใต้ฮ่มบักม่วงหม่องใดที่เฮาสบายใจนะครับ เราใช้เวลาส่วนใหญ่เกือบทั้งวันอยู่ที่โต๊ะทำงานเพราะนั้น เราควรจะประดับตกแต่งโต๊ะทำงานของเราอย่างเช่นว่าติดรูปของคุณที่คนรัก นำมาวางไว้นะครับ มุมโต๊ะที่ใดที่หนึ่ง วางของที่ระลึกจากการท่องเที่ยวอ๋อไปดำน้ำทะเลมา ไปเก็บปะการังโอ้อันนี้เขาไม่ให้เก็บแล้วนะ <laughs> ไปได้ภาพถ่ายที่ระลึกมานะครับก็เอาใส่กรอบมาตั้งไว้ที่โต๊ะ หรือคำคม ในการสร้างแรงบันดาลใจต่างๆเราก็อัดใส่กรอบไว้นะครับพิมพ์ไว้ตัวใหญ่ๆมาติดไว้นะฮะการใช้ถ้วยกาแฟลายที่เราชอบอย่างนี้ต้นไม้กระถางเล็กๆที่เรารักอย่างนี้ก็เอามาตั้งได้นะครับ แม้กระทั่งโปสเตอร์หนัง ศิลปินที่เราชอบนะครับ ก็เป็นการสร้างความสบายใจและก็รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองในที่ทำงานขึ้น จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขมากขึ้น ซึ่งทำให้เรามีแรงผลักดันในการทำงานมากขึ้น ไปอีกนะครับ จะส่งเราไปได้ไกลเลยทีเดียวอันนี้คือการตกแต่งโต๊ะทำงานของเราให้น่าอยู่ <laughs> ให้น่าทำงานนั่นเองนะครับวันนี้ผมเสนอให้3ข้อนะครับทำงานอย่างไรจึงจะมีความสุขครับผม มาถึงช่วงที่3จากทางรายการเสียงชายแดน ตระเวนข่าวชาวตชดวันนี้พี่น้องตชดนะครับจะพาไปเรียนรู้จากบทความข้อคิดชี้แนะชี้นำทางสังคม เรื่อง โควิดเปิดประเทศ ในขณะที่นำเสนออยู่ตอนนี้นะครับ มนุษย์โลกติดเชื้อไวรัสโควิดไปแล้วมากถึง 117.8 ล้านคน ตายเสียชีวิตนะครับ 2.6 ล้านคน ประเทศที่มีคนติดโควิดมากที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกา 29 ล้านคนเข้าไปแล้ว ประชาชนคนอเมริกันตายไปแล้วมากกว่าครึ่งล้านคน ครึ่งล้านนะ ครึ่งล้านก็ 500,000 ขึ้นไปนู่นแหละ แม้ว่าคนจะตายไปมากกว่าครึ่งล้านไปแล้ว แต่บางรัฐของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่นว่าเท็กซัส และ มิสซิสซิปปี ก็ยังประกาศยกเลิกคำสั่งสวมหน้ากากป้องกัน อันนี้นะครับ ไม่รู้จะมองว่าอย่างไรหรือว่ามีการเมืองผสม เพราะผู้ว่าการทั้งสองรัฐสังกัดพรรครีพับลิกัน ทันทีที่ทราบว่ามีคำสั่งยกเลิกประธานาธิบดีไบเดนก็ประณามผู้ ว่าการทั้งสองรัฐว่า เป็นคนผิดพลาดและก็สะท้อนความคิดแบบโบราณทันที ดูจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ของแต่ละรัฐในสหรัฐอเมริกา หลายคนก็ยังกังวลใจ เพราะยอดผู้ป่วยในสหรัฐในแต่ละวันก็ยังอยู่ที่หลายหมื่น ยอดคนตายเฉลี่ยวันละ 2,000 คน ไวรัสโควิด -19 ไม่ได้หายไปจากแผ่นดินของสหรัฐนะครับ ยังอยู่นะครับยังซ่อนอยู่ในร่างกายของผู้คนและถ้าผู้คนส่วนใหญ่ประมาทเมื่อใด ก็พร้อมที่จะกลับมาระบาดระเบิดเถิดเทิงเมื่อนั้นเช่นเดียวกัน ความประมาททำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยเลิกสวมหน้ากากอนามัยไม่ล้างมือไม่อยู่ห่างกันแถมยังกล้ายืนใกล้กันประชิด ถ้าคนที่มีภูมิคุ้มกันสูงก็โอเคไป แต่ถ้าภูมิคุ้มกันต่ำเมื่อใดนะครับโอกาสที่จะโควิดโจมตีมันก็มาทันที สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือไวรัสมันจะกลายพันธุ์ กระจายข้ามประเทศอย่างไวรัสสายพันธุ์ B1.1.7 ที่พบครั้งแรกในอังกฤษตอนนี้ก็แพร่อยู่ในแผ่นดินของสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วจากอังกฤษมาสหรัฐแล้วนะครับ 1.1.7 แถมยังมีโอกาสกลายพันธุ์นะครับในท้องถิ่นอื่นๆอีกด้วย วัคซีนฉีดกันไปแล้วหรือยังไม่ได้ฉีด อาจจะป้องกันกับไวรัสประเภทใดประเภทหนึ่งได้แต่ถ้าไวรัสมันกลายพันธุ์ มันเปลี่ยนแปลงไปจากที่พบครั้งแรกเราก็ต้องวิ่งตามวัคซีนตัวใหม่ไม่รู้จักจบสิ้น วัคซีนเหล่านี้บางครั้งก็มีความเสี่ยงเรื่องของผลข้างเคียงหรือว่าฉีดเข้าไปแล้วเราแพ้ วัคซีน อย่างที่ออสเตรเลียนะครับเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 64 ผู้ฉีดวัคซีนคนหนึ่งมีอาการโรคลิ่มเลือดอุดตันในปอดทำให้มีคนสงสัยว่านี่มันเป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนเอสตราเซเนกาหรือเปล่า เรื่องอย่างนี้ต้องสอบสวนกันจนรู้แท้แน่ชัด ถ้าไม่เกี่ยวกันเราก็สบายใจได้ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขของออสเตรเลียฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ได้เพียง 2 วันก็ต้องวิ่งแจ้นเข้าโรงพยาบาล หวังว่าการเข้าโรงพยาบาลของท่านรัฐมนตรีจะไม่เกี่ยวกับการแพ้วัคซีน เพราะถ้าเกี่ยวผู้คนขยะแขยง ขนลุกขนพองเลยนะครับไม่กล้าที่จะฉีดวัคซีนละ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนของใครก็ตามนะครับยี่ห้อใดก็ตามก็ไม่อยากจะฉีดละ ผู้เชี่ยวชาญบางคน ก็พูดง่ายๆว่าปากไม่ดี ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการฉีดวัคซีน 19 เข้าไปในร่างกายของมนุษย์จะทำให้มีคนเป็นมะเร็งเพิ่ม ขึ้นหรือไม่ เป็นพวกคำสั่งการสร้างโปรตีน การสร้างผิดตำแหน่งหรือสร้างมากไปก็จะเป็นส่วนเกินของธรรมชาติของร่างกายก็จะมีระบบปิดหรือสั่งให้หยุดสร้าง แต่ถ้าสร้างไปเรื่อยๆจนเกิดภาวะโปรตีนล้น เป็นไปได้หรือไม่โปรตีนพวกนี้จะเปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็ง อันนี้ก็มีคนคิดไกลไปถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ โควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจโลก กึกกักนะติดตึกตึกตักตักไปไหนไม่ได้นะครับ ถ้ามีมาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดไม่ว่าจะปลอดภัย แต่เศรษฐกิจก็จะอืดๆไปไม่รอดครับ เรือเกลือไม่มีใครค้าขายนั่นเอง หลายประเทศจึงพยายามเร่งฉีดวัคซีนป้องกันให้พี่น้องประชาชนเพื่อให้สามารถเดินทางข้ามประเทศไปทำธุรกิจกันได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามอีกต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณครับ ในขณะที่โควิดมา หลายๆกิจการนะครับก็ได้ปิดตัวไป แต่ก็มีคนที่จะเปิดใหม่ อันนี้ก็แปลกดีนะ เดี๋ยวผมจะมาตามเรื่องนี้จ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งนะครับ ก็บอกว่าทายาทอิเลยาฉีกกระเป๋าหนักเลยเปิดตัวกระท่อมอินคาคาเฟ่ฟาร์มกลางเมืองราชบุรี ถือว่าเป็นร้านกาแฟครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลาง โดยใช้เนื้อที่200ไร่นี่คือ ข่าวนะครับ ดังจนเป็นข่าวนะ เพื่อนๆเขาปิดตัวไปนะครับแต่คนนี้มาเปิด เนรมิตจนมีธรรมชาติกลิ่นไอของชนเผ่าต่างๆอย่างลงตัวโดยมีพ่อเมืองเจ้ากรมทหารช่างอธิบดีอัยการผู้การราชบุรีนะครับงานนี้ก็มาเยี่ยมชมมาแสดงความยินดีกันทั่วหน้า ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนายรณภพเหลืองไพโรจน์บอกว่า ได้มาร่วมเปิดตัวกระท่อมอินคาคาเฟ่ฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ตำบลพระพราอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีซึ่งถือเป็นคาเฟ่ฟาร์มที่ครบวงจรใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่ง โดยการออกแบบเป็นสไตล์คาเฟ่ฟาร์มมีจุดชมวิว และก็จุดเซลฟี่มากมายหลายจุด เพราะกระท่อมอินคามีเนื้อที่200ไร่โดยทุกพื้นที่จัดสรร ออกเป็นส่วนๆนะครับเป็นรีสอร์ทเป็นร้านอาหารเป็นทางขี่รถจักรยานห้องทำกิจกรรมส่วนรวมของกลุ่มเพื่อน ฟาร์มผักออร์แกนิกนะครับ ปลูกเมลอนปลูกมะเขือเทศแล้วก็หลากหลายเห็นไหมล่ะครับเขาจะเอางานเกษตร มาคู่กับกาแฟแล้วนะปลูกเมลอนปลูกมะเขือเทศมีฟาร์มออร์แกนิกนะครับสั่งปุ๊บได้กินปั๊บเลยจะเอาผักต้นไหน แถมก็มีห้องพักรวมอีก25ห้อง ราคาก็ไม่แพงนะครับ 1,500 1,800 บาท เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่แบบครบวงจรเราจะพักอยู่ที่นั่นก็ได้ อันนี้ก็เป็นต้นคิดนะครับ ผมเห็นว่าก็น่าสนใจดี ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งนะครับเพราะว่าคนนั้นก็ เปิดร้านกาแฟคนนี้ก็เปิดร้านกาแฟอยู่ไร่อยู่นา อยู่ป่าอยู่เขามีกันหมดแหละครับทุกวันนี้ ยิ่งสถานที่สวยๆนะครับตกแต่งสถานที่สวยๆ ก็จะมีคนตามเข้าไปกิน ไม่ไกลแล้วครับทุกวันนี้ไม่ไกล นี่คืออีกหนึ่งต้นความคิดนะครับที่นำเสนอให้ทุกท่านทุกคนนะครับได้พิจารณาถ้าเรามีกระตุ้งกระตัง ไม่มีสตุ้งสตังแต่ว่าเรามีที่มีทาง มีสวนที่เป็นธรรมชาตินะครับ เราก็ ถือว่าเรามีทรัพย์สินสมบัติที่ดีมากที่ธรรมชาติให้ นำมาปรับปรุงเพื่อเป็นจุดขายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผ่นดินอีสานของเราเป็นแผ่นดินแห่งวัฒนธรรมมีอะไรมากมายที่จะถูกค้นหาที่จะถูกค้นพบแล้วมานำเสนอให้กับคนทั้งประเทศได้รู้จักเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับผม จ้องหน้าจอไปที่ชุดพยัคฆ์ไฟนะครับเสือไฟเสือไฟ ปราบไฟป่า อุบลนี่ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่มี ฝุ่น มากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ จนติดสีแดงนะอุบลเนี่ย ภาคเหนือนี่ไม่ต้องห่วงนะครับตำรวจตระเวนชายแดนส่งภาพส่งข่าวมาโอ้ไม่ไหวแล้วพี่ <laughs> เข้าเวรอยู่ก็แสบคอนะฮะเนื่องจากว่าหน้าแล้งนี่ครับไม่รู้ว่าใครเผาอยู่ที่ตรงไหนเผาอยู่ที่บ้านเราหรือว่าเผาอยู่ต่างประเทศนะครับลมมันก็ตลบอบอวนเข้ามา เจ้าหน้าที่ชุดพยัคฆ์ไฟเดินเท้าเข้าไปดับไฟป่าที่ลุกไหม้บนดอยพระเจ้าตากอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก หลังมีไฟลามมาจากเมียนมา ใช้เวลามากกว่า36ชั่วโมงจึงสามารถดับไฟป่าบนดอยพระเจ้าตากได้ทั้งหมด มาจากพม่าเลยนะครับ สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่จังหวัดตากก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกับประเทศเมียนมา ฝั่งตะวันตกของเทือกเขาถนนธงชัย ไฟป่าเริ่มทวีความรุนแรงเนื่องจากสภาพป่าเริ่มแห้งแล้ง และใบไม้ได้ทิ้งใบหมดแล้วส่งผลให้มีเชื้อเพลิงสะสมบนผิวดินเป็นจำนวนมาก ไฟไหม้ใบไหม้แล้วครับ อีกทั้งผืนป่าตามแนวชายแดนมีพื้นที่ต่อเนื่องกับผืนป่าใหญ่ กับประเทศเมียนมาที่ยังคงมีการเผาพื้นที่ทำการเกษตรแบบปกติและก็ลุกลามไหม้มาถึงบ้านเรา นอกจากจะส่งผลให้เกิดเมฆหมอกควัน ปกคลุมหนาแน่นแล้วสะเก็ดไฟและก็ไฟป่ายังลามเข้ามายังพรมแดน ไหม้บ้าน ไหม้ป่านะครับไม่ใช่ไหม้บ้านไหม้ ป่าในฝั่งประเทศไทยตลอดแนวชายแดนอำเภอแม่ระมาดและก็อำเภอท่าสองยางอีกด้วยนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับผม ต่างถิ่นแล้วครับตอนนี้ก็กลับมาสู้งานอยู่ที่บ้านของเราอุบลราชธานี เริ่มจากพื้นที่2แปลงก่อน2แปลงก็แบ่งออกมาเป็นล็อก เพื่อปลูกข้าวนาปรังไว้บริโภคในครัวเรือน แล้วก็บอกว่าจะปลูกผักขะแยง ก็ผักขะแยงนี่ก็จะเริ่มปลูกในเดือนมีนาคมนี้แหละนะครับเดือนนี้แหละ ก่อนที่จะเข้าเมษานะครับ จะมีการปรับพื้นที่โดยการไถพรวนแล้วก็ไถ นำเบี้ยหรือว่าต้นกล้า ที่ได้จากการ จากแปลงเพาะนะครับ แปลงเพาะต้นกล้าของผักขะแยงเนี่ย นำลงมาดำ ระยะห่างกันประมาณสัก1คืบนะครับ จากนั้นก็ปล่อยน้ำเข้านา ปลูกสูงสักประมาณสัก2ข้อมือนะครับรอสักประมาณ1สัปดาห์ปล่อยน้ำเข้ามา2ข้อมือ รอ1สัปดาห์นะครับก็เริ่มใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็สูตรธรรมดานะครับสูตรเสมอ แล้วจะหว่านปุ๋ยสูตรนี้อีกครั้งนะครับเมื่อสังเกตว่าใบมันสีเหลือง เพราะแสดงว่ามันขาดปุ๋ยแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับน้ำในแปลง ในการปลูกผักขะแยงนะครับไม่ควรปล่อยให้แห้งแล้วก็ควรเติมน้ำเข้าเมื่อระดับน้ำมันต่ำ น้ำมันลดลงเข้าก็ปล่อยน้ำเข้าไป การปลูกผักขะแยงนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีน้ำ ให้อยู่ไก่สะไก่ห้วยไก่น้องไก่คลองไก่บึงน้ำแน่ ผู้ใดอยู่ไก่ชลประทานโอ้ได้ทาล่ะครับงานนี่ดีหลายครับปลูกผักขะแยงนะครับเด้อ แมลงมีไหมครับมีครับมีตัวบุ้งนะ ตัวบุ้งมักจะทำลายต้นผักขะแยงในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งต้องใส่ยาป้องกันเช่นเดียวกันนะครับฉีดพ่นก็มีบ้าง มวนว่าต้นผักขะแยงมันบ่ มีแมงบ่มีบ่งนะครับมันมีบ่งตัวครับ หลังจากนั้นนะครับปลูกได้45วันผักขะแยงก็จะเจริญเติบโตได้ดีกอใหญ่ละแต่กอละ ก็จะเริ่มเก็บขาย นะครับก็ใช้วิธีในการดึงเอามือของเราเนี่ยครับดึงขึ้นมาทั้งกอ แต่ต้องให้เหลือไว้สัก 4-5 ต้นนะครับ เพื่อมีการขยายพันธุ์แล้วก็ใส่ปุ๋ยอีกรอบมันก็จะแตก ประมาณ2สัปดาห์นะครับก็จะเก็บในรุ่นต่อไปได้ โมมาดึงพวดขึ้นมาเบิดเนาะ ดึงขึ้นมา <laughs> สักต้นหนึ่งมันจะมีอยู่สักกอหนึ่งมันจะมีอยู่สัก10ต้นเราก็ดึงมาสัก3ต้นนะครับ ปล่อยไว้สัก3ต้นดึงมา7อะไรทำนองนี้นะครับ นะในแต่ละครั้งนะครับก็จะเก็บผักกระแยงได้ ถุงละ100กิโลกรัมนะ มัดเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงนะครับ ก็ขายถุงละ50บาทถึง60บาทตอนนี้ไม่พอขายแล้ว ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาถ้าหน้าร้อนผักกระแยงก็จะมีราคาสูงหน่อยมันปลูกยาก ชาวบ้านในหมู่บ้านตำบลบุ่งหวายปลูกผักขะแยงนะครับกันทุกครัวเรือนเลยเนื่องจากผักชนิดนี้เป็นที่ต้องการของตลาดจึงมีรายได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ครับก็ขอชื่นชมนะครับ วันนี้ใครทำมาหากินอะไรนะครับที่อยู่ในความสนใจนะครับก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังส่วนผักนอกหรือว่าใบบัวบกนะครับก็ปลูกเช่นเดียวกันนะครับไม่ยากอะไรเลยนะก็นำกล้าที่เราเพาะไว้มาดำเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเหมือนกัน ก็ขอให้โชคดีนะครับโชคดีในการทำมาค้าขายโชคดีในการซื้อโชคดีในการขาย ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ